มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุณตาคุณยายทำบุญ 15 ล้าน ขอบุญ ชาติหน้ากลับมารักกัน เรียกได้ว่าเป็นความรักนิรันดร์นะคะสำหรับคู่คุณตาคุณยายวัย 90 ปี ที่ได้ทำบุญร่วมกันโดยหวังว่าชาติหน้าจะได้กลับมาครองรักกันอีกครั้ง และที่สำคัญทั้งคู่ได้ทำการบริจาคเงินกว่า 15 ล้าน ให้กับทางโรงเรียนและก็วัด โดยที่คุณตาเพิ่มกับคุณยายฉ่ำนะคะ มีอายุย่างเข้า 90 ปี และได้ครองรักกันมายาวนานถึง 62 ปี โอ้แม่เจ้า สมัยนี้หายากมากๆที่จะครองรักกันได้นานขนาดนี้นะคะ และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ เมื่อเราได้รู้ว่าสิ่งที่ทำให้ทั้งคู่ มาเป็นเนื้อคู่เนื้อนาบุญกันก็คือ คุณตาเพิ่มกับคุณยายฉ่ำนะคะ เกิดวันเสาร์เหมือนกันเลยค่ะ เกิดเดือนกันยายนเหมือนกัน แล้วก็เกิดพ.ศ. 2472 ปีเดียวกัน แต่ที่ต่างกันก็ตรงที่คุณตาเพิ่มนะคะ เกิดวันเสาร์ที่ 6 กันยายน 2472 ส่วนคุณยายฉ่ำเกิดวันเสาร์ที่ 13 กันยายน 2472 ห่างกันเพียง 7 วันเท่านั้นเองค่ะ คุณตาเพิ่มนะคะเล่าว่าตนเองพบรักกับคุณยายฉ่ำได้ เพราะว่าญาติทั้งสองฝ่ายแนะนำแล้วก็จับแต่งงานกันนะคะ ซึ่งสมัยนั้นไม่ได้ขัดใจพ่อและแม่ค่ะ เมื่อพ่อและแม่ทั้งสองฝ่ายเห็นสมควรแล้วก็เหมาะสมกัน ก็ตกลงปรงใจแต่งงานครองเรือนกันมา อยู่ครองเรือนกันมาตั้งแต่อายุ 27 ปีนะคะ แล้วก็ช่วยกันทำมาหากิน อาชีพดั้งเดิมของครอบครัวก็คือการทำนากับเย็บจาก เงินทุกบาทที่ได้มานะคะ ก็ใช้จ่ายอย่างรู้คุณค่า เก็บหอมรอมริบเอาไว้ ใช้ยามแก่ยามเฒ่า เพราะไม่มีลูก ที่จะมาเป็นที่พึ่ง ยามเป็นไม้ใกล้ฝั่ง รู้จักกินรู้จักใช้ อยู่อย่างพอเพียงตามแนวพระราชดำรัสที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงสอนเอาไว้ ยามมีก็ต้องรู้จักเก็บ เหลือกินก็แบ่งช่วยเหลือสังคม แล้วก็ทำบุญสร้างกุศลค่ะ ครั้นพอแก่ชราลงนะคะ เมื่อตอนอายุ 60 ปี ได้จัดพิธีทำบุญเสริมมงคลชีวิต แต่ก็มีคนทักว่าเราสองคนชงกันให้หมั่นทำบุญสร้างพระใหญ่ เสริมสร้างชีวิตที่ดี ซึ่งตากับยายก็ไม่ได้เชื่ออะไรมากนัก ในเรื่องของปีชงนะคะ แต่เชื่อในเรื่องของบุญธรรม หากเราหมั่นทำบุญ บุญกุศลก็จะหนุนนำให้เราอยู่อย่างมีความสุขทั้งในชาตินี้แล้วก็ชาติหน้า และจะสมหวังในหลายสิ่งหลายอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ ซึ่งคุณยายฉ่ำก็เห็นดีด้วยกับคุณตาเพิ่มค่ะ คุณตาเพิ่มเล่าเพิ่มเติมนะคะว่า ดังนั้นจึงได้เริ่มขายแปลงนาที่มีอยู่ทั้งหมดรวมกัน 66 ไร่ เพื่อนำเงินที่ได้มาเอาไปบริจาคให้กับโรงพยาบาล 3 แห่งก็คือ โรงพยาบาลสมุทรสาคร โรงพยาบาลกระทุ่มแบน และก็โรงพยาบาลบ้านแพ้ว นอกจากนี้ยังบริจาคเงินและก็ที่ดินให้กับวัดหลายแห่งนะคะ และสร้างอาคารเรียนให้อีกด้วย จนได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้า พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้น ชั้นจตุตถาดิเรกคุณาภรณ์เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2560 นอกจากนี้คุณตาเพิ่มกับคุณยายฉ่ำยังได้ทำพินัยกรรม สั่งเสียเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า หากคนใดคนหนึ่งจากไป ก็ให้ทำการสวดคนละ 3 คืน จากนั้นก็ให้เก็บก่อนเอาไว้นะคะ รอจนกว่าอีกคนจะจากตามไป เมื่อสวดคนที่2และเป็นระยะเวลา 3 คืน ก็ให้เป็นไปตามความเห็นชอบของผู้จัดการว่าสมควร และทำพิธีเผาทั้งสองตายายเมื่อไหร่ ก็ให้ทำการเผาได้ แต่ก่อนเผาต้องสวดอีก2 คืน และต้องเผาพร้อมกันทีเดียว โดยใช้เมรุอยุธยา2หลัง ส่วนค่างานทั้งหมดตลอดจนรายจ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการทำตั้งแต่เริ่มต้น และก็แล้วเสร็จทุกขั้นตอน รวมถึงเงินบริจาคที่จะมอบให้แก่ทางวัดด้วยนั้น ทางคุณตาเพิ่มและก็คุณยายฉ่ำได้ทำหนังสือพินัยกรรมสั่งเสีย1ฉบับเอาไว้ เป็นที่เรียบร้อยอย่างละเอียดทุกขั้นตอนแล้ว และสำหรับเงินที่คุณตาเพิ่มกับคุณยายฉ่ำที่ได้ร่วมกันตั้งใจบริจาคให้กับวัดและก็โรงเรียน และโรงพยาบาลนั้นรวมเป็นเงิน ในขณะนี้ไม่ต่ำกว่า 15 ล้านบาทค่ะ ส่วนเรื่องความรักและก็หลักการครองเรือนที่ตนเองกับคุณยายฉ่ำมีให้กันนะคะ ด้านคุณยายฉ่ำบอกถึงความประทับใจที่มีต่อคุณตาเพิ่มทำให้การครองเรือนมีมาได้ยาวนานก็คือความเข้าใจ ไม่ขัดแย้ง ไม่ทะเลาะกัน และที่สำคัญก็คือการทำบุญร่วมกัน ขณะที่คุณตาเพิ่มบอกว่าวิธีการครองเรือน ที่ทำให้อยู่ด้วยกันได้อย่างยาวนานและก็มั่นคง ที่อยากจะฝากถึงหนุ่มสาวๆ ก็คือ คนรุ่นหลังสมัยนี้คือ การหมั่นสร้างความดีร่วมกัน ทำดีต่อกัน ช่วยกันทำมาหากิน อยู่ด้วยกันอย่างพอเพียงไม่ทะเลาะกัน มีความรักให้กันเสมอ มีความเชื่อใจซึ่งกันและกัน และที่สำคัญก็คือต้องสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน เพื่อที่ชาติหน้าจะได้เกิดมาคู่กันอีก แล้วก็สมหวังในบางสิ่งที่ขาดหายไปในชาตินี้ด้วย ส่วนผลของบุญที่ทำร่วมกัน และเห็นผลในชาตินี้ก็คือ การได้ครองคู่กันมายาวนานถึง 62 ปี แอดมินก็ขอให้คุณตาแล้วก็คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ วันที่ชีวิตไม่ขาดทุนก็คือวันที่ทำบุญ และให้อภัย วันที่ชีวิตมีกำไรก็คือวันที่ตั้งใจทำความดี ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ